ครับตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ในสนามบินอุบลนะครับตอนนี้ก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพครับน้องนิวครับเตรียมตัวไปเช็คอิน ยื่นตั๋วครับตอนนี้จะเข้าไปในบริเวณตั๋ว
กำลังจะเข้าไปเช็ค
ครับ
กำลัง
อันนี้กำลังตั๋วในลองเช็คไหนของ มีของใครมั่งโอเค
มีของปู่ของย่าไม่สำคัญมีของน้องนิว
โอเค เอาถือเอามาให้ปู่ชุดหนึ่งย่าถือไปชุด
มีของน้องนิว
ของนิวย่าก็ถือไปของมาให้ของปู่แล้วเราจะเข้าไปแล้ว
ไม่รู้ว่าชื่อปู่ตัวไหนหรอ
โอเคครับอันนี้ดูบรรยากาศนะครับน้องนิวตอนนี้เตรียมตัวเข้านะครับ เราจะเข้าไปผู้โดยสารนะครับ นะครับไปนะครับ ไปเดินเข้าเลย เข้าไปในช่องเลย อันนี้ช่องผู้โดยสารขาออกภายในประเทศนะครับ อันนี้ ผู้โดยสารขาออกตอนนี้น้องนิวกำลังเดินไปแล้วครับ เดินไปแล้วน้องนิวเดินไปแล้วครับ เช็ค น้องนิวเช็คตั๋วนะครับ สายไลออนแอร์ นั่งตรงนี้ก็ได้
ไม่ปวดน้องนิวไม่
น้องนิวไปนั่งตรงนี้ก็ได้ไป เล่นเชยเล่นเกมได้เนาะ ตอนนี้นั่งรอเป็นผู้โดยสารครับ อีกสักครู่ก็เราจะไปไฟเที่ยว5 โมงเนาะ ถึงกรุงเทพประมาณเที่ยงกว่า
ไปถึงบ้านพ่อต้อมนะ
เห็นมาเขาต้อง
เกมนี้เล่นได้อยู่นะ
เล่นเลย
ดึงด้ามจับลงเข้าหาตัวนะคะ ประตูจะเปิดขึ้นอัตโนมัติ ข้อมูลเพิ่มเติมผู้โดยสารสามารถอ่านได้จากคู่มือความปลอดภัยที่อยู่กระเป๋าที่นั่งด้านหน้า
น้องนิวนั่งดีๆนิว ตอนนี้กำลังให้ความรู้
และต้องขออนุญาตแจ้งอีกครั้งว่าทางออกฉุกเฉินนี้เราจะเปิดใช้ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินเท่านั้นนะคะขอบคุณค่ะ
นิวนี่
ครับตอนนี้น้องนิวกำลังอยู่บนเครื่องบินนะครับน้องนิวมีความรู้สึกยังไง ไม่กลัวเลยใช่ไหม ย่าละเอาอย่างไร โอ้
เฉย
เฉยๆอะไรสบายสบาย
สบายสบาย
ตอนนี้อยู่บนบรรยากาศบนเครื่องบินนะครับตอนนี้ก็
แขนขาข้อศอกศีรษะนะคะรถเข็นจากด้านหลังนะคะ
ตอนนี้เครื่องบินกำลังบินอยู่ท้องฟ้านะครับตอนนี้ บรรยากาศนะครับ น้องนิวนั่งโอ้น้องนิวโอ้ ไม่กลัวเลยใช่ไหมน้องนิวน้องนิวกลัวไหม
เก๋วันนี้
โอ้คนเก่งมากเลยอยู่กับย่าไม่กลัวเลย
นั่ง มอเตอร์ไซค์ย่าซ้อนมอเตอร์ไซค์ย่า
ซ้อนมอเตอร์ไซค์ย่า
ยังกลัว โอ้มอเตอร์ไซค์ย่ากลัวมากเลยใช่ไหม
ถ่ายบรรยากาศบนเครื่องบินครับตอนนี้กำลังนั่ง เดินไปตามมีลูกศรชี้หรอกเดินไปเรื่อย น้องนิวดูเครื่องบินโอ้โหน้องนิวดูเครื่องบิน น้องนิวดูเครื่องบินเนี่ย เดี๋ยวเขาต้อง มารับ มันกำลังจะ ลงจากเครื่องครับ Lion Airline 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 น้องนิวเดินออกก่อนนะครับ อันนี้ก็กำลังจะ เดินไม่ดีเดินไม่ดีน้องนิว ครับครับ ไปเดินไปเลยเดินไปเลย ตอนนี้กำลังจะออก ครับ ตอนนี้กำลังจะออกจาก ลงจากเครื่องนะครับเครื่องกำลังจะออกเข้า อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศอันนี้ผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศนะครับ โอ้โหเครื่องบินเยอะแยะเลยที่สนามบินนะครับ สนามบินดอนนะ โอ้โหดูเครื่องบินนะครับนี่ก็คือสนามบินนะครับ สนามบินดอนเมืองนะครับ ดูบรรยากาศนี่ ลงอีกลงไปลงไปก็ลงไปลงลิฟต์อ่ะ
จับดีๆแล้วตกทะลึ่งไงจับ เยียบ ยิ่งเก่ง เดี๋ยวมันจะวิ่งไปหาพ่อมันก่อนเด้อ มันแทงหัวมันคือแทงจะวิ่ง
เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวพ่อก็มารับแล้ว ใจเย็นใจเย็น นะครับ ออกไปแล้ว อ้าวนี่อย่าวิ่งไปไหนนะเดี๋ยวไปเจอเดี๋ยวหลงนะเหลือหลงนะเนี่ย เดี๋ยวหลงเดี๋ยวหลงทางเดี๋ยวหลงทาง
บ้านตัวเอง
เดี๋ยวหลงทางเดี๋ยวหลงทาง นี่เขาจะมายืนรับอยู่ รออยู่ตรงนี้แหละนั่งรออยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวพ่อกับพ่อมารับนั่งตรงนี้นั่งรอ สนามบินดอนเมือง นั่งรอก่อน อ้อมกำลังเข้ามาถึงยัง อ้อมกับ เอากับพ่อต้อมมาใช่ไหม เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวกัน ใครมาแล้วใครมาแล้วสวัสดีจ้า ใครมาแล้วเอาอ้อมมารับแล้ว ตอนนี้อยู่ที่สนามบินเมืองเอาอ้อมมารับน้องนิวแล้ว เอาพ่อต้อมมารับบ่ ไม่อ้อม
ซื้อขนมให้น้อง
ตอนนี้อยู่ที่สนาม ดอนเมืองนะครับเราก็ต้องมารับ ต้องจอดรถสิเขามาบ่อ้อมบ่ หรือรถ
จอดมันต้องวนนะมันจอดไปเรื่อยๆหลักออกที่ไหนล่ะ
ไปออกไปเลย ตอนนี้ออกจากสนามบินแล้ว
เราเห็นกับเขาไว้แล้วอยู่บ้าน
โอเคไป ดีครับดีครับ ดีครับดีครับ โอ้
ขอบคุณแล้วไม่บอก
เอากระเป๋ากระเป๋า
โอ้คือเที่ยวอะ
ตอนนี้มาถึงกรุงเทพแล้วครับตอนนี้ ก็มารับ ครับตอนนี้ดูสภาพบรรยากาศกรุงเทพนะครับ สภาพกรุงเทพตอนนี้อยู่ที่ ลงรถเรียบร้อยแล้วครับอยู่ที่
ช่องที่10
ครับช่องที่10อยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับ ตอนนี้ครับ ตอนนี้รถกำลังออกครับลองดูด้วยกันนะ
มองอะไรไม่เห็นมีแต่ขี้เมฆ
บรรยากาศกรุงเทพครับ
ขี้เมฆ
ตอนนี้กำลังนั่งอยู่รถ คุณพ่อน้องนิวมารับน้องนิวครับ ตอนนี้จะออกจาก สนามบินดอนเมืองนะครับ ตอนนี้รถกำลังจะออกจากสนามบินดอนเมืองครับบ้านนอกเขากรุง <laughs> ครับตอนนี้กำลังออกครับ
มีแต่ขี้เมฆบ่เห็นยังจักอัน
ครับเบิ้งนี่ครับเบิ้งผู้โดยสารครับนี่ ครับน้องนิวน้องนิวดูกล้องนี่นี่
น้องนิวถอดแมสได้ยังหลุด
อยู่ได้อยู่บนรถเราไม่เป็นไร
อยู่บนถอดแมสได้ถอดแมสได้
โอ้ย
ตอนนี้ถ่ายบรรยากาศกรุงเทพครับ
ครับ
ตอนนี้กำลังขับรถกรุงเทพบรรยากาศ
ไม่นัดซื้อข้าวไว้อยู่บ้าน
ตอนนี้กำลังออกจากสนามบินครับ
สนามบินเบื้องรถ
โอ้แท็กซี่สีสวยเลย
แท็กซี่โอ้รถแท็กซี่อันนี้ก็คือกรุงเทพครับ
อยู่บ่หลายบาท
อย่า
เขาถัดเครื่องลง
โอ้ รถแท็กซี่ขึ้นหลายครับ
รอ
ป้าโถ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 แท็กซี่
เอาปฏิโทษที่นะ
เอ้ยนอนหลับวะน้องนิวนอนหลับไหมเมื่อคืน
นอนอะไรไม่เห็นกลัวเลยเครื่องบินแต่ก่อน ไม่ใหญ่มันไปหา
บนหัวแบบนี้นี่เอง
ไม่ใหญ่มันไปหาเอากองแผนฝากส่ง
โอ้ไม่เอาโอ้
รักหน่อยมีเด็กน้อยนะ
ผู้โดยสารทางด้านหลัง
เราไปเอากุ้งไป เอากุ้งไปอันคนให้กิน แซ
แซ่บไหม่
บแซ่บคนแล้วก็ไปเฮ็ดกับข้าวให้กินดีนี่
ได้หมดแล้วเหรอ
โอ้ย
ไปฮอดพวกแม่ก็ยากเนาะละ
ไปพ่อเออ
ตอนนี้ขึ้นสะพาน
ผ่าน
นิดหน่อยพอกันหลายเนาะ
ขึ้นทางด่วนขึ้นทางด่วน
ทางด่วน
ขึ้นทางด่วนครับเมืองข้างทาง
มาดูเครื่องบินพ่อเครื่องบิน
พ่อมา42คนเนาะ
เมื่อวานเนี่ย42
มาแล้วครับพี่บินเนี่ยพี่บินพี่บิน
42มา อียังก็อีเนื้อฟ้าโอ้โอ้โอ้ ด่วน
ทางด่วน ถึงนะครับทางด่วนหลักสี่ เข้าขาเข้า อันนี้ทางด่วน
ขาเข้า จ่ายเงินตามระเบี
จักบาทเนี่ย
ยบ
80 บาทครับ
80 บาท จ่ายค่าทางด่วน
เราจะวิ่งข้างบนคนอื่นเลย แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวก็ถึง
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ออก
ก็ถึงแล้ว
ก็ถึง
จากบ้านจะโมง
11 โมง
โอ้แสดงว่าเร็วเติมนะผมว่าประมาณ11 โมง
เพราะมันการซ้ำแม่มาหอดอุบลต้องมาหอดไอ้นี่
ผมมาจากบ้านมาหอดนั้นเมื่อสมัยมา
ซ้ำแม่ ใช่ใช่อาออมนี่แหละ
เอามาสนามบินกัน
อ่า
เห็นแค่นั้นนอกนั้นอยู่ข้างฟ้าลอยองลองอยู่บนเลี้ยวไปเห็นยังเลย
โอ้เครื่องบินเครื่องบินดูเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน
เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน
เครื่องบินครับ
เออ
ดูเครื่องบินลอยบนท้องฟ้าแต่นี่เครื่องบินเยอะนะครับ
ก็
เงินในบัญชีเรา
อ้าวตอนนี้ถึง ตอนนี้เขาทอดเสร็จแล้วนี่
กำลังเข้าดาวคะนอง
ตอนนี้กำลังเข้าดาวคะนองครับ ดูป้ายนะครับ
ไปดาวขนม
ไปว่า บางนาดาวคะนองครับโอ้กรุงเทพลง
ยังไงตึกใบหยกชัดๆ
นะตึกใบหยก
ทางด่วน
เลย
ตึกตะกอนตึกนี้สูงที่สุดในประเทศไทย
โอ้นี่ตึกใบหยกนะครับตรงนี้เห็นไหมครับ
JAB J
ตอนนี้ก็
J I J I B J I P
ตึกใบ หยกนะครับ
JB
ตึกใบหยกเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ
J I B
แต่ตอนนี้เป็นตึกมหานครแล้ว
ตึกมหานครสูงกว่าแล้ว
ตอนนี้มหานครสูงกว่าแล้ว
เออมันจะเป็นตึกแวงแวงตึกมหานครกันสิ
ตึกว่า โอ้ตึกที่
น้องนนท์บอกตึกปกเจาะ
เออตึกมันก็เลยมันแวงแวงตึก
เออตึกพวกเออ
เมืองนะครับผ่ากลางเมือง
อยาก โอ้เองตาย
ตีว่าได้สอบอีกบ่
มันบ่มาเมื่อนั้นโทรศัพท์ก็เสียของพ่อน่ะ
นะครับ
ว่าสิได้ซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่อยู่ว่ะ
มันอยากได้ไหมคือ
เออ
อ้าวตอนนี้ปิดไว้ก่อน
คันหาบ่เห็นนี่ย่านซื้อให้เราใหม่อยู่
เพราะมันยังยันเบิดทานก่อน
ให้บ่ทันดอก
นี่คือการคือยังพอมาอยู่บ่เดี๋ยวมันบ่ไปบ่สะดวก
ถนัดหล่อที่ได้ออก
ไปยากไม่ยาก
<laughs> หล่อเก่งเก่ง
เขาอยู่แถวกันมวนเด้
ท่าเรือดาวคะนองบางนา
แฮงถนัดไป
มีมองไงช้อปปิ้ง
เออ ไปขี่รถขี่เรือคือกัน
มาซื้อหยังดอกไปยังเล่น
แต่ก่อนแม่อยู่คือกันติดแตกเบิด
ตอนนี้ไป
เออ สายรถไฟ
แถวอันยังก็บันทึกไว้ยกแถวประตูน้ำแถว
เออ
เรากำลังไปดาวคะนอง
ไปดาวคะนองนะครับตอนนี้ไปกันดาวคะนอง
โอ้รถไม่ติดเลยรถ
เดี๋ยวจะขึ้นสะพาน
ขึ้นสะพานชั้นสูงอีกแล
อีกสัก
ขึ้นสะพานอีกแล้วครับตอนนี้ขึ้น
้ว
ตอนนี้พานิวขึ้นสะพานแล้ว
บนโซนยังเลยบ่เบิ่งบรรยากาศเลย
คุณคนบ่เบิ่งบรรยากาศยังเนาะบ่สน
ขี่เครื่องบินก็เห็นแต่หมอก มานั่งอยู่อัน
นั่งอยู่ซื่อๆวะ
นั่งอยู่ซื่อๆเห็นแต่
ไปเลยครับนี่จะเข้าไปเป็น
ครับดูบรรยากาศกรุงเทพนะครับตอนนี้
ป่าคอนกรีตแล้ว
เห็นบ่
ทางด่วนนะครับ
ครับเป็นป่าคอนกรีต
รถไฟบินทั้งหัวเจ้าน่ะ
โอ้รถไฟถึงหัวโอ้
โอ้รถไฟฟ้า
ไม่ดูเลยโน่นรถไฟเอ
บรรยากาศ โอ้รถไฟ้ครับบรรยากาศนะครับตอนนี้กำลังพาเที่ยวกรุงเทพครับบน
ยปูเมืองปูรถไฟ
รถไฟ
ทางด่วน ครับ
กูไม่เห็นรถไฟบินตนบนหัวเลย
โอ้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ครับ
อยู่ข้างบน
มันไม่เห็นเลยโอ้ไปแล้ว
ไหนน้องนิว น้องนิวเห็นอะไรครับ
รถไฟผมไม่ยังมาดู
น้องนิวเห็นรถไฟว้ายปู่ตกใจว่าเสียงอะไรมาเรียกปู่อย่างแรงรถไฟเหรอ
รถไฟบินโอ้ย
รถไฟลอยฟ้า
ลอยฟ้า
รถไฟบุญลอยฟ้า
ไฟฟ้า
ดูบรรยากาศกรุงเทพครับ
ดูมีแต่ตึกนะครับ
บรรยากาศมีแต่ตึกกับตึก
สุทธิสารด
มีแต่ตึกกับตึกตึกกับตึกครับกรุงเทพ
ูดินแดงดินแดง แถวนี้ไหม
เนี่ยเดี๋ยวจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับทีนี้
ตอนนี้ข้ามบรรยากาศข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
มีเครื่องด้วย
ตอนนี้
มีแต่ว่าฝนตกแล้วฝนตกลิขสิทธิ์จากตัว
พนักงานขับรถครับเป็นลูกชายครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับเป็นรองผู้จัดการบริษัทไทยยูเนียนฟรอเซตนะครับวิศวะ
พอน้องนิว
พ่อน้องนิววิศวะสิ่งแวดล้อม
ไทยยูเนียนไทยยูเนียน
ไทยยูเนียนคอส
บริษัทไทยยูเนียนฟรอเซต เป็นรองผู้จัดการเป็นลูกชายครับ <laughs> พ่อคุณพ่อน้องนิว ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
พ่อผม
อันนี้
แล้วก็แม่ผม
แม่
พี่ผม
อยู่บ้าน
พี่ผมมีอีก
อยู่โรงเรียน พี่ผมมีหนึ่งคน
โชเฟอร์
สองคนล่ะ
อีกสองคนก็เป็นพี่
ระดับมืออาชีพครับอยู่กรุงเทพครับ
เป็นพี่ชายเป็นลูกลุง
ชาย เป็นลูกของลุง
ครับ
ก็เป็นลูกชายเหมือนกันพี่นายพี่เนอร์พี่นายพี่เนอร์เป็นบ่าวเด้อ
วิศวะเป็นรองผู้จัดการบริษัทไทยยูเนียนฟรอเซต มหาชนกรุงเทพครับ
ตัวสูง
อันนี้เป็นคุณพ่อของนิวน้องนิวกับ
สูง 180
นะครับกำลังตึก
คุณแม่กับคุณย่านั่งอยู่ข้างด้านหลังครับ
น้องนิวก็จะสูงมากครับเพราะว่าน้องนิวก็
นั่งไงตึกใบหยกที่มีคำว่าจิ๊บ
เนี่ยตึกใบหยกเลยแต่ก่อนตอนแม่ตอนย่าเป็นสาวนี่สูงที่สุดได้ตึกใบหยกเลย
นี่ตึกใบหยกที่มีคำว่า JBI
โอ้บรรยากาศกรุงเทพครับ
อ่ะ
แต่ก่อนสมัยกี่ปีวะ
ที่มันมีกลมๆหมุนอยู่ข้าง
กี่ปีที่แล้วต้องจักปีละ
สมัยย่า โอ้ 30ผม40แล้วแม่39
ต้อง โอ้ยตั้งแต่ 40ปี
น้องนิวสนุกไหมมาเที่ยวกรุงเทพสนุกไหม
ๆใบ
ดู
โอ้อยู่กับคุณพ่อ
ปูถ่ายดูมีดวงตึกเห็นไหม
แต่ก่อนตึกไป
โอ้ตึกโอ้มีภาพหนึ่งของในหลวงด้วยครับตึกยังอ่อมที่มีภาพของในหลวงอ่อมเลย
อ๋อไม่แน่ใจ
ตึกอะไรนั่นเนี่ย
พูดแต่ว่า JBI นะตึกใบหยก
นะตึกใบหยกครับตึกใบหยก
ตึกใบหยกครับตึกใบหยก
อยู่ไกลๆนู่นตึกใบหยก
โอ้ตรงนี้โน่นนี่
JBI นะ JBI
JPI
JBI
นี่มันผ่านดูหมด
นี่ครับ กำลังจะขึ้นสะพานพระรามเก้า
ตอนนี้จะขึ้นสะพานพระรามเก้านะครับดูด้วยกันนะครับบรรยากาศสวยงามครับ
สวยงามมาก
ตอนนี้
นี่
กำลังจะขึ้นรถกำลัง จะขึ้นแล้วครับตอนนี้โอ้
สวย
ขึ้นแล้วครับ
ขึ้นอะไรขึ้นอะไรอีกมาก
เห็นไหมครับสะพานพระรามเก้าอยู่ข้างหน้าครับ
เห็นไหมสะพานน่ะ
สะพาน
โอ
น้องนิ้วดูสะพานสวยงามมากเลย
สวยงามมากๆครับบรรยากาศดีมากครับลองดูขึ้นนะครับ
ตอนนั้นเขาเปิดสะพานยังพาต่อมาหมดอายุ
สะพาน
นี่ละแม่สะพานเนี่ยที่พอผมขี่ข้อพออาจารย์มา
พระรามเก้านะครับ
แต่ปี
เรียนที่บ้านเท่านั้นนะ
นี่อดีตสมัยกี่ปีเลยนี่ 30
ปี 2029 30นะครับ
เนี่ยเปิดสะพานตอนนี้ยังเคยมานี่พ.
เคยมาครับ
ศ. 29
ตอนนี้รถกำลังขึ้นสะพานพระรามเก้าครับตอนนี้ดูบรรยากาศนะครับแม่น้ำเจ้าพระยา
ไงเรือเห็นเรือไหม
เพราะว่า
ครับ
ถ่ายเห็นสะพานเหรอ
นี่สะพานนะครับนี่
สะพานแขวนสะพานแขว้น
โอ สะพานแขวนนะครับดูบรรยากาศสะพานแขวนนะครับ
แขวน
แล้วด้านข้างนี่เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาพอแพท
เดี๋ยวดูด้านข้างครับแพนดู
เนี่ยแม่น้ำ
แฟนไป
ด้านข้างนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
โอ้เรากำลังข้ามแม่น้ำ
ครับให้ดูนะครับสะพานนะครับสะพานโอ้โหบรรยากาศดีมากเลยครับ
รถไม่ติดนะพออยู่บนสะพาน
ตอนนี้อยู่บนสะพานพระรามเก้าครับ
กำลังลงงู
กำลังลงสะพานแล้วกำลังลงแล้วกำลังลง
ลงแล้วบ่ ลงแล้วลงแล้วสวยมาก
กำลังลง สวยงามมากสวยงามมากครับ กำลังจะลงครับ
มาอยู่นั่นแหละ
ดูบรรยากาศกรุงเทพโอ้มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะฝนจะตกเนาะ บรรยากาศ รถ อุบลกับว่ามันกรุงเทพเลยเดี๋ยวนี้รถติดโอ้ยสุดยอดเลย
ไม่กลัวแล้วแต่ก่อนเป็นเด็กน้อยกลัวอยู่ โตแล้วไม่กลัวเลย
เป็นบ่าวเนี่ยแต่ค่อยเนาะ
โอ้ยขับเป็นด้วยเหรอ
น้องนิวก็จะถึงบ้านน้องนิวนะนี่ จะถึงบ้านน้องนิวแล้ว
ซอยนี้แหละซอยนี้แหละ
นี่ซอยนี้แหละ
ซอย18/23
ซอย 18
สุดซอย
เข้าไปในซอยนี่สุด
/23
ต้นบ้านเดียวครับ
ซอย
สุด
บ้านเดียว
สุดซอยครับ
ซอย ไปสุดซอย
เข้าไปแล้วบ้าน
แม่มึงต้นดอกไม้สีเหลืองแม่มัก
เออเลี้ยวแล้วก็ตรงไปทีนี้ก็ใช่เลย
เอานี่ ตรงไปเลย เลี้ยวแล้ว
นี่นัดอยู่ไหนเนาะ
ยายจำได้อยู่
บ้านน้องนิว
นี่ซอย 2ซอยที่2
โอ้
อันนี้ซอยหนึ่งไม่ใช่
ซอยหนึ่งไม่ใช่
ซอยที่สองไปเลยทีนี้ถึงแล้วบ้านน้อง
ถึงแล้วเข้าซอยบ้านน้องนิว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ไงนี่ไงบ้านน้องนิวหลังนี้เนาะ
นี่ไง นั่ น บ้านน้องนิวหลังไหน
เข้ามาแล้ว น้อง
นั่นคน
นิวจำได้ไหมบ้านตัวเองบ้านหลังไหน
นี่ไง
บ้านหลังไหน
นี่หลังนี้นี่
นี่
บ้านหลังนี้เหรอ
นี่ไงนี่ไงบ้าน
โอ้ถึงแล้วบ้านน้องนิวบ้านหลังนี้เองไง
เดี๋ยวไปเปิดประตูบ้านให้นะ
เดี๋ยวเปิด ถึงแล้วบ้านน้องนิว
อย่าเพิ่งลงอย่าไอ้หนีบมืออย่าเพิ่งลง
ถึงบ้านน้องนิวแล้ว น้องนิวถึงบ้านน้องนิวแล้วครับนี่ ครับ ถึงบ้านน้องนิวแล้วเอาอ้อมเปิดประตูบ้านให้ นี่ก็คือบ้านน้องนิวนะครับบ้านน้องนิว ถึงแล้วถึงแล้วให้ดูนะครับ ตอนนี้นิวกำลังเอารถเข้าบ้านแล้ว ครับเป็นบ้านน้องนิวดูด้วยกันนะครับ <laughs> นี่รถเข้าไปแล้ว แต่ มาถึงบ้านน้องนิวแล้วมา
โอ้ย
น้องนิวถึงบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้ว
ถอดรองเท้าถอดรองเท้าก่อน
ถอดรองเท้า
เดี๋ยวรถต้องจะมาไม่เปียกบ่
เดี๋ยวไม่เปียก
ถอดมาถอดมา
รถพ่อต้อมมาแล้วพ่อต้อม
โอ้ยเนาะถอดออกกลัวรถก็ถอยมาพอตับจะเข้าปูถอยมานี่ปู นี่มันอยู่ตรงนี้ ไปไม่นัดเอาเดียวไม่นัดสิ ครับ
ระวังรถ
ถึงบ้านน้องนิวแล้วดูบรรยากาศบ้านน้องนิว
จ้า บ้านใครเนี่ย
โอ้โหบ้านน้องนิวแล้วนี่บ้านน้องนิวแล้วนี่
บอก
สวัสดีครับสวัสดีครับ น้องนิวครับโอ้น้องนิวมาถึงบ้านแล้วใช่ไหมนี่โอ้
ถึงบ้านแล้ว
ผมเป็นหวัดโอ้ยผมไปเล่นตากแดดมาหรือเปล่า
คุณครูบอกว่าไปทำงานที่ห้อง เพราะฝนตก คุณครูก็บอกว่าไปทำงานที่
ฝนตกพอดีวะ
ห้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับถึงบ้านแล้วครับบ้านคุณต้อมบ้านพ่อน้องนิวนะครับ คุณพ่อบ้านน้องนิวที่กรุงเทพ
เวลาถูหัดใบโมงพอดีกาเวลาถู
ออกจากบ้าน2 โมงเช้ามาถึงนี่บ่ายโมง2 โมงเป๊ะครับถึงเรียบร้อยแล้วครับกรุงเทพ